จังได้น้องพี่น้อง มาคิมเก่งรถหม้อใหม่ ใกล้ถึงหมองแล้วไปคิมรถแจ้งต่างหมอรอไว้สิกายก่อนในน้อง เดี๋ยวนี้น้ามอยก่อนเมืองขอนแก่นกำลังหวาน พวกลูกหลานละข้างท้องท่องเที่ยวมาย่ำบาน หากต้องการไปช่วยจำกกอไว้ให้แมน ระฆังท้องเมืองขอนแก่นเด่นดอกคูณมูลขาลำคงจำได้เวยามในน้อง อันว่าเข้าเลยน้ำ กะไข่แน่เพราะมีกินใจทวินแต่ผลงาน ย่านบ่สมกับเงินจาง ย่านเป็นวางป่าทิมของเคยยิ้มย่านเปิดนาย ถึงแฟนว่าสิลืมไว้ ที่วางไว้ที่ว่าบุญ
มันส่งมวนไปเรื่อยเลยติ
พระคุณเจ้าแม่นบ่ลืม ละนอนี่ ฝากไว้ในเด้อพี่น้องครับทีมงานระฆังทองพี่น้อง เอาเฮ็ดอีหลีปีเนี่ยเอาอีกจักกรอนพี่น้อง มาฟัง เอาอีกจักกรอนเดี๋ยวจังเตยเนาะเอาหมอลำโบราณพี่น้องหมอลำสมัยเก่า มาฟังเปรียบเทียบกันสมัยเก่ากับสมัยซุมื้อนี้พี่น้องหมอลำโบราณ หมอลำซุมื้อนี้มีแต่นายทุนในพี่น้องมาสั่ง หมอลำเฮาแต่สมัยแต่กี้นะ ราคากับบ่แพงซุมื้อนี้มันต่างกันแบบใดมาฟังพี่น้อง พี่น้องเอ๋ยคิดเห็นตอนเขาเมื่อครั้ง แต่เขานั่งฟังหมอลำ จำติดตาติดใจจ้างใส่บุญประจำบ้าน ยามมีงานไก่หรือไก่ ย่างกันไปโนเป็นกลุ่ม โอ้ยหนุ่มและสาว หนุ่มและสาวจับคู่กันอยู่หน้าหานพ้องกลัวย่านบ่ลื่นของ บ่มีเมาแล้วก็ห้อง จ้องทะเบิงแต่หมอลำจำฮอดบทการแสดงบ่บอกหมอดอกลำเตย บ่มีเลยสิตีขากินสุราแนวบ่แมนโอ้ บ่ได้หอบสาดแลนคือสมัยสมัยนี้ บ่ตีข้าแม่นด่ากันเด้น้อง บัดว่ากลับเต้าบ้าน โอ้ยบัดว่ากลับเต้าบ้านย่างละทง พองหิวนอนพองสะอ่อนทั้งหมอลำคะแนนเดียวได้น้ำจาง ทางหมอลำก็มีหน่อย เพียงเศร้าปลายพร้อมหางเครื่อง โอ้ โอ้ย 3-4 พันบาทแต่ค่าจ้างแต่ปานนั่นก็ซาลือ ผิดกันหลายสมือนี้ มันตั้งเก่าโนเอาหลาย 300,000 ปลายค่าหมอลำคณะเดียวคน300ทั้งคอนวอยทีมแดนเซอร์ล้นเวทีประชันแข่ง โอ้ หาแต่แนวมาแข่ง ทั้งเครื่องเสียง พร้อมชุดเต้นปี10 ล้านแต่แข่งกันได้น้อง อยากให้ใหญ่ทุ่มบ่อัน งานจ้างแน่มีป้าปาย ออกเดินสายหาปีดวิกลองกุ้งพยุงไหว ไปเล่นใส่มีแต่เตยอยู่เบิดคืนได้แต่ยาว เล่นเรื่องเล่ากับบ่ได้เอาใจเจ้าผู้มักเป่า เล่นบอดมือเศร้า โอ้ยเล่นบอดมือเศร้า หอบสัตว์แลนหนีความตายเฝ้าทำลายประเพณี ปู่ย่าเฮาที่มีไว้ ถ้าฟังไปได้ลุงป่า จับตามองหมอลำใหญ่ โอ้ สิกลับไปคือเก่าคุณนายทุนสร้างอย่างบ่ไหว ละนอนี่ เอาอาจารย์สามชารำเดินขอนแก่นพรพันบอนแฟนบาทเนี่ย เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องหมอลำเก่ากับหมอลำสมัยเก่ากับสมัยใหม่มันต่างกันบ่แต่กี้ถึงหมอลำถึงหางเครื่อง20กว่าคนหนึ่งเด้พี่น้อง